สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัว บันไดลงสระว่ายน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นของ Emaux นะครับโมเดล นะครับ NMU 315 SR NMU 315 SR นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ เกรด316นะครับ ตัวนี้จะมีโลโก้316ติดอยู่ที่บันไดเลยนะครับ316นะครับเป็นสแตนเลส เกรดที่คุณภาพที่แนะนำให้ใช้กับสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับตัวนี้ นะเป็น เกรดที่ทน นะครับการกัดกร่อนของเกลือได้ดีกว่า304นะครับ ตัวนี้เป็นบันไดสแตนเลสเกรด316ซึ่งมาพร้อมนะครับข้อแตกต่างที่แตกต่างจาก บันไดสแตนเลสเกรด304ก็คือ ในตัว316ทุกตัวเนี่ยนะครับ จะมีตัว anti slip pad ตัวนี้นะครับ anti slip pad คือตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัวยางกันลื่นนะครับจะมีมากับตัว บันไดสแตนเลสเกรด316ทุกตัวนะครับ ในโมเดลนี้ NMU 315 SR นะครับ เวลาที่บันไดนะครับ ส่งถึงลูกค้าเนี่ยก็จะมีพลาสติกนะครับสีฟ้าๆแบบนี้หุ้มอยู่นะครับแต่ทีนี้ผมแกะให้ดูว่า เวลาติดตั้งหน้างานนะเราจะแกะพลาสติกออกก็จะเป็นสแตนเลสแบบอย่างนี้นะครับบางคนบอก ถ่ายรูปไปเป็นสีสแตนเลสแบบนี้แต่ส่งของเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องให้แกะตัวพลาสติกออกนะครับอันนี้เลยทำให้ดูข้อแตกต่างนะครับ รวมไปถึงตัว เพจนะครับที่ใช้ประกบ นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ฝังอยู่ใน พื้นปูนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบปิดเพื่อความสวยงามอีกทีนึง ตัวนี้เวลาส่งของนะครับก็จะมีพลาสติกหุ้มแบบนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าบอกไม่ตรงปกแต่เวลารูปถ่ายออกมาก็จะเป็นสแตนเลสแบบอย่างนี้ที่แกะพลาสติกออกแล้วนะครับตัวนี้เป็นรุ่น NNU 315 นะครับ SR สแตนเลสเกรด316นะครับเหมาะสำหรับสระว่ายน้ำระบบเกลือตัวนี้เป็น Emaux ครับบันได Emaux สแตนเลส3ขั้นนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมใช้กันนะครับ เป็นบันไดรุ่นที่ มาตรฐานนะครับเป็นสแตนเลสเกรด316แล้วครับมีความมาตรฐานทั้งในเรื่องของระยะ sizing ต่างๆรูน็อตต่างๆนะครับเป็นรุ่นที่มีความมาตรฐานกว่าหลายยี่ห้อนะครับ Emaux นะครับตัวนี้ ระยะนะครับระหว่าง จุด center ของ ราวบันไดแต่ละขั้นนะ จากจุด center นะครับ493 มิลนะครับก็คือเกือบ50 เซนนั่นเองนะครับตัวนี้ ก็บันไดทั่วไปก็จะประมาณ 50 เซนนะครับจำง่ายๆก็คือ 50 เซนแต่ถ้าวัดเป๊ะๆเลยจากจุดกึ่งกลางก็จะอยู่ที่ 493 มิลนะครับนี่คือบันไดสแตนเลสเกรด316 ของ Emaux ครับ โมเดลที่มีโค้งความโค้งแบบตัว U แบบอย่างนี้ครับ NMU นะครับ ติดตั้งสำหรับสระว่ายน้ำ skimmer นะครับก็จะเหมาะ ตัวนี้สำหรับสระว่ายน้ำระบบเกลือครับ NMU 315 SR นะครับวันนี้จากลาไปก่อนเดี๋ยวตอนถัดไปดู เราจะไปดูตัวสแตนเลสเกรด316 นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ วันนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ